ทุกคนค่ะทุกวันนี้นะคะในโลกออนไลน์นะคะการทำธุรกิจออนไลน์ไม่ได้ลงทุนหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านอย่างที่ทุกๆคนคิดนะคะตอนนี้นะคะเรามีโปรเจกต์ดีนะคะของบริษัทละมุนคลีนนะคะเริ่มต้นเพียง179 บาทด้วยการทดลองใช้และทดลองขายค่ะทุกคนทุกคนเคยเห็น box set นี้ได้ไหมคะ box set นี้นะคะสามารถเอาไปทำการทดลองนะคะกับนะคะผงซักฟอกละมุนนะคะผงซักฟอกละมุนนะคะเป็นผงซักฟอก 100% นะคะทุกคนเป็นนวัตกรรมนาโนออกซิเจนนะคะไม่ได้ใช้โซดาไฟในการขจัดคราบเพราะฉะนั้นนะคะไม่กัดมือแล้วก็ไม่แพ้นะคะทุกคนสามารถใช้กับผลิตภัณฑ์หรือว่าใช้กับนะคะอุปกรณ์ที่ใช้กับเด็กได้นะคะเสื้อผ้าเด็กสามารถซักได้นะคะคราบความเปื้อนต่างๆผ้าสีผ้าขาวหรือสุขภัณฑ์ต่างๆสามารถใช้ละมุนได้แม้แต่บางคนใช้ล้างรถได้เพราะฉะนั้นนะคะผงละมุนห่อนี้นะคะสามารถที่จะนะคะสร้างรายได้ให้คุณได้นะคะเอาไปทำอะไรเอาไปทำการทดลองแล้วคุณจะว้าวค่ะหลังจากนั้นนะคะเรามาคุยกันนะคะว่าหลังจากทดลองแล้วเชื่อหรือไม่คะว่าผงซักฟอกละมุนจะสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ค่ะปุ้ยพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงแค่เปิดใช้เซตนี้นะคะ179 บาทเท่านั้นไม่ได้ลงทุนเยอะเลย179 บาทกับการที่เรามีใจทดลองใช้ด้วยตัวเองเท่านั้นเองค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนในการจัดส่งนะคะลูกค้าถ้ามีออเดอร์นะคะปุ้ยเป็นพี่เลี้ยงให้คุณได้นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจทัก inbox เข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยจ้า